สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast กับลุงเต้และป้าอ้อม คุยไปเรื่องไอทีวันนี้มาแนวเบาสมองแต่ได้ความรู้อีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง 5 เหตุผลยอดฮิตที่ลูกค้าเรียกช่างคอม บอกเลยว่าฟังดูเหมือนเรื่องใหญ่ แต่หลายอันแก้เองได้ง่ายมาก
ฟังแล้วอาจจะต้องอุทานว่า โอ้ยแค่เนี้ย ใช่ไหมลุง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่างั้นเริ่มกันเลยค่ะ
เหตุผลที่ 1 เครื่องเปิดติดแต่จอไม่ขึ้นภาพ เพราะสาย HDMI หลวม ลูกค้าโทรมาว่า เปิดคอมแล้วเสียงมีแต่จอมืดสนิทเลยค่ะ พอไปถึงปรากฏว่าสาย HDMI หลังเครื่องหลวม ขยับสายเข้าไปแน่น ๆ ภาพขึ้นมาปกติเลย
แบบนี้ควรพกไขควง หรือพกสายสำรองดีคะลุง
พกสายใหม่ไปเลยครับ บางทีสายเก่ามันงอข้างในแล้วไม่แน่น เหตุผลที่ 2 เล่นเน็ตไม่ได้เพราะเผลอกด Airplane Mode ลูกค้าใช้โน้ตบุ๊กแล้ววันหนึ่ง Wi-Fi หาย ผมเปิดดูเจอ Airplane Mode เปิดอยู่ กดแค่ปุ่มเดียวเองครับ แต่มันตัดสัญญาณหมดทั้งบลูทูธและ Wi-Fi
แบบนี้ไม่ต้องเรียกช่าง เรียกสติกลับมาก่อนนะคะทุกคน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เหตุผลที่ 3 คอมช้าเพราะฮาร์ดดิสก์ใกล้เต็มจนไม่มีพื้นที่พักไฟล์ชั่วคราว ลูกค้าบ่นว่าเครื่องอืด เปิดอะไรนิดหน่อยก็ค้าง ผมเปิดดูพื้นที่ว่างเหลือแค่ 2-3%เองครับ พอเคลียร์ไฟล์ขยะ ย้ายวิดีโอไป external HDD ปุ๊บ คอมลื่นปั๊บ
เหมือนบ้านรก เดินลำบาก ต้องเคลียร์ก่อนจะเดินคล่องค่ะ
เหตุผลที่ 4 เครื่องค้างเพราะพัดลม CPU ฝุ่นเกาะจนร้อนเกิน ลูกค้าบอกว่าเปิดใช้แป๊บเดียวค้าง ผมเปิดฝาเครื่องดูฝุ่นหนาจนพัดลมหมุนอืดเลยครับ พอเป่าฝุ่นเช็ดใหม่ อุณหภูมิลดลงเลย ไม่ค้างอีก
โอ้ย นี่คอมหรือเครื่องดูดฝุ่นคะลุง
บางเครื่องนี่ถ้าเป่าออกมาแล้วเอาไปทำหมอนข้างได้เลยนะครับ
<laughs> แหมลุง
เหตุผลที่ 5 คีย์บอร์ดบางปุ่มกดไม่ติด เพราะน้ำหกแล้วไม่ได้เช็ดทันที ลูกค้าใช้คอมแล้วเผลอทำน้ำหก กาแฟ ชา น้ำเปล่า คิดว่าเช็ดหน้าโต๊ะแล้วพอ ที่ไหนได้ น้ำมันซึมลงใต้แป้น ผ่านไป 1-2 วัน บางปุ่มเริ่มกดไม่ติด
อันนี้หลายคนน่าจะเคยค่ะ โดยเฉพาะสายดื่มกาแฟหน้าจอ
จริงครับ คำแนะนำง่ายๆเลยคือ ใช้ฝาปิดแก้วหรือเว้นระยะจากแป้นพิมพ์ไว้บ้าง
ป้าอ้อม ฟังแล้วเหมือนปัญหาจิ๋วจิ๋วแต่พอเจอจริง ๆ แล้วพาให้เราตกใจได้เลยนะคะ หลายอันแค่รู้เทคนิคนิดเดียวก็แก้เองเลย
ใช่ครับ คอมไม่ตอบสนองไม่ได้แปลว่าพังเสมอไป บางทีแค่สายหลุดฝุ่นเกาะหรือมือเราไปกดอะไรไม่รู้ตัว
หวังว่า Podcast ตอนนี้จะช่วยให้ทุกคนรับมือกับปัญหาไอทีเบื้องต้นได้มากขึ้นนะคะ ถ้าไม่มั่นใจค่อยเรียกช่าง แต่ถ้าชัวร์ว่าแค่ HDMI หลวม อย่าลืมขยับก่อนค่ะ
แล้วเจอกันตอนหน้าขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับ อย่าลืมติดตามรายการพอดแคสต์กับลุงเต้และป้าอ้อม คุยไปเรื่องไอทีด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ